สายลมโชยทั่วกาย ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ยาวไกลเป้าหมายของเราว่าฉันฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมกันกันของจิตใจ
ให้กับ น้องๆนะครับที่ด้อยโอกาสต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองผู้ว่านะครับพี่อนุชากล่าวเปิดสักนิดนึงครับ
สวัสดีคุณ พี่ไกรทิพย์วาลีนะครับอดีต รองประธานจัดกิจกรรมนะครับเรียนท่านพี่วิชาจันเชื้อ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็พี่ตู่ก็คือท่านสุภชัยศรีงามนะครับนายกสมาคมกีฬา จักรยานจากรามกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ ขอสวัสดีพี่น้องนักศึกษาศิษย์เก่ามหาลัยเชียงใหม่ ที่ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเลยนะครับวันนี้จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับเกียรติและก็ยินดีต้อนรับ พี่น้องของศิษย์เก่ามหาลัยเชียงใหม่ ที่ทำโครงการปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่รุ่นครั้งที่แปดนะครับเราก็ มีความรู้สึกชื่นชมในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของศิษย์เก่าเชียงใหม่นะครับที่ทำต่อเนื่องมาแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกัน ก็ในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรก็ต้องเรียนว่าตัวผมเนี่ยในนามของตัวแทนของจังหวัดก็ได้รับความกรุณาจากพี่วิชาจันเชื้อในเรื่องของการทำกิจกรรมในด้านท่องเที่ยวและกิจกรรมด้านกีฬา ส่งเสริมของจังหวัดกำแพงเพชรต่อเนื่องนะครับมาโดยตลอดก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ในส่วนของวันนี้ที่ท่านจัดโครงการ ปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่แปดก็ขอให้ท่าน สนุกกับการ ปั่นแล้วก็เดินทาง ตามโครงการจนไปถึงเชียงใหม่ตามวัตถุประสงค์ที่คาดหวังไว้ทุกทุกประการนะครับก็ขอยินดีต้อนรับและก็ขอเปิดการโครงการปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่แปดครับขอขอบพระคุณครับผม
สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป สายลมโชยทั่วกาย ยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ยาวไกล เป้าหมายของเราว่าฉันฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมกันของจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ ส่งไปให้น้องคนดี เราร่วมกันฟันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกลใจไม่ได้ไว้วัน เพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ หลับตายิ่งนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียนร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษาเพื่อวันนี้ได้ตอบแทน พวกเราเราลูกช้าง ร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน พวกเราเราลูกช้าง ร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน
แต่ว่าให้เวลาท่านน้อยก็เนาะ อะไรพี่สามสิบนาทีเนาะ
เพชรสิริชัยนครชุมชากังราว ทุ่งพระและทุ่งเศรษฐีและทุ่งท่าถิ่นผาสุก
ฉันมาปั่นเพื่อน้อง
พระธรรมนำมา
มาร่วมกันของจิตใจ
หนองแก้วกำแพงเมืองอันนี้คือคำขวัญของ
ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ
สามเมืองประวัติศาสตร์ของกำแพงเพชรนะครับ
ส่งไปให้น้องคนดี
ท่านอาจจะรู้แค่
เราร่วมกันฟันฝ่า
ชากังราวกับนครชุมแต่อีกเมืองหนึ่งคือเมืองไตตรึงนะครับ
หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกลใจไม่ได้ไว้วัน
ขอขออนุญาตนี้นะครับว่า
เพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่หลับตายิ่งนึกถึงในห้องเรียน
เมืองนครชุมแห่งที่ท่านยืนแห่งนี้เนี่ย เป็นเมืองที่สมัยสุโขทัย หลักฐานปรากฏ หลักฐานปรากฏว่าในปี
ที่เราได้อ่านได้เขียนร่วมกันทุกวันนานมา
หนึ่งพันเก้าร้อยสมเด็จพระมหาธรรมราชาฤทัย ได้สถาปนาเมืองนี้
ได้ดี
เป็นเมืองหน้าด่านของสุโขทัยเพื่อ
เพราะเรามีวิชา
ใช้เป็นแนวป้องกันข้า
ที่เราได้เพียรศึกษาเพื่อวันนี้ได้ตอบแทน
ท่านอ่านแล้วท่านก็ไป
พวกเราเราลูกช้าง
แปล
ร่วมบริจาคเป็นทุน
แล้ว แต่งเพิ่มเติม
ให้น้องๆได้เรียน พวกเราเราลูกช้าง ร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน สายลมโชยทั่วกายยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ยาวไกลเป้าหมายของเราว่าฉันฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมกันของจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ ส่งไปให้น้องคนดี เราร่วมกันฟันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกลใจไม่ได้ไว้วัน เพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ หลับตายิ่งนึกถึงในห้อง เรียน ที่เราได้อ่านได้เขียนร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษาเพื่อวันนี้ได้ตอบแทน พวกเราเหล่าลูกช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน พวกเราเหล่าลูกช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน
หกร้อยหกสิบแปด ปี
ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมเป็นของจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ ส่งไปให้น้องคนดี เราร่วมกันฝันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นยังเหลืออีกยาวไกลใจไม่ได้ไว้วัน เพราะความสัมพันธ์ของเรามันแสนยิ่งใหญ่หลับตายิ่งนึกถึงในห้องเรียน ที่เราได้อ่านได้เขียนร่วมกันทุกวันนานมา ได้ดี เพราะเรามีวิชา ที่เราได้เพียรศึกษาเพื่อวันนี้ได้ตอบแทน พวกเราเหล่าลูกช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน พวกเราเหล่าลูกช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน